ห้า ดาวเตะสัญชาติเอเชียที่พร้อมฉายแสงในเวทียุโรป ในฤดูกาลใหม่นี้มีนัก football เอเชียหลายคนที่ได้รับการจับตามอง และมีศักยภาพพร้อมแจ้งเกิดในลีกยุโรป นี่คือ ห้า ดาวเตะชาวเอเชียที่น่าติดตามเป็นพิเศษ หนึ่ง ยางมินฮยอกเกาหลีใต้จากท็อตแนมฮอสเปอร์ ปีกวัย สิบแปด ปีที่เพิ่งย้ายซบไก่เดือยทอง สื่อเกาหลีขนานนามซอนฮึงมินคนต่อไป จุดเด่นเล่นได้ทั้งซ้ายและขวา สร้างสรรค์เกม ความเร็วสูง สอง ทาเคฟุสะคุโบะ ญี่ปุ่นจากเลอันเซเซดัต หมัดเด็ดญี่ปุ่นวัย ยี่สิบสี่ ปี ขวัญใจแฟนลาลิก้า โดดเด่นเรื่องการสร้างสรรค์เกมรุก ฉายาเมสซี่ญี่ปุ่นกับทักษะเลี้ยงบอลเฉียบพลัน สาม อีคังอิน เกาหลีใต้จากปารีสแซงต์แชร์กแมง กองกลางตัวรุกฟอร์มแรงแห่งเปแอสเช ผลงานยิงแอสซิสต์เด่นชัดในฤดูกาลก่อน จังหวะเกมฉลาดเทคนิคเยี่ยม ถูกคาดหวังเป็นสตาร์เอเชียในยุโรป สี่ คาโอรุ มิโตมะ ญี่ปุ่นจากไบรตัน ปีกซ้ายสปีดจัด เทคนิคสูง สร้างสรรค์เกมได้เอง ฟื้นจากอาการเจ็บพร้อมลุยเต็มที่ premierleague ปีนี้ กลายเป็นอีกหนึ่งความหวังของเอเชียในเวทีใหญ่ ห้า อับดูโคดี คูซานอฟ อุซเบกิสถานจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ กองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของเรือใบสีฟ้า ย้ายซบทีมยักษ์ premierleague ได้รับการคาดหวังให้เป็นแกนหลักแนวรับคนใหม่ของทีม พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้แข้งเอเชีย นักเตะเหล่านี้ไม่ใช่แค่ฝีเท้าดี แต่ยังมีโอกาสสร้างชื่อทั้งในสโมสรและเวทียุโรป คุณล่ะ คิดว่าใครจะแจ้งเกิดได้เต็มตัวในปีนี้ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ